สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำด้วยนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ Audacity แล้วก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งบทที่แล้ว ผมก็พาไปนำไฟล์เข้ามาแล้วก็ เรียนรู้วิธีการควบคุมไฟล์ ด้วยการกรอไปข้างหน้ากรอกลับหยุดชั่วคราวอะไรต่างๆ กรอไปทีละเยอะๆ กรอไปทีละน้อยเราก็ได้รู้จักกันแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบันทึกเสียงกันนะครับ ก็พร้อมกันแล้วก็กด Windows M ไปที่หน้า Desktop ได้เลยครับ
Desktop 1 of 51.
จากนั้นผมก็ไปหา Audacity ของผมด้วยการกดตัว A นะครับ
Audacity 47 of 51.
เมื่อเจอแล้วก็ Enter เข้าไปเลยครับ
Audacity Tab View Table.
มาแล้วนะครับ หลังจากเราเข้ามาใน Audacity แล้วนะครับ เราสามารถกดบันทึกเสียงได้เลย ด้วยการกดปุ่ม R เพียงปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราสามารถกดปุ่ม Space Bar เมื่อบันทึกเสร็จสิ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ ผมจะกดตัว R แล้วก็หลังจากพูดแล้วก็กดปุ่ม Space Bar เพื่อเป็นการหยุดการบันทึกนะครับ เริ่มเลยครับ
Tab 1 Dot 41.
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity นะครับ ก็ จะเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ
Tab View Table Tab 1 Dot
ผมก็กด Space Bar เพื่อหยุดนะครับ แล้วลองฟังดูนะครับ
Tab 1 Dot 41.
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบการบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Audacity นะครับ ก็ จะเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การบันทึกเสียงนะครับ นี่คือการบันทึกเสียงในแทร็กหนึ่ง นะครับ เราสามารถบันทึกเสียงเพิ่มเติมเข้าไปได้ โดยที่แทร็กที่เราบันทึกไปก่อนหน้านี้ไม่ลบนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้กันใน บทเรียนหน้านะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้จากกันไปไหนนะครับ เมื่อเราบันทึกเสียงแล้ว เรา ก็มาเซฟเป็นโปรเจกต์เอาไว้ดีกว่านะครับทำไมต้องเซฟเป็นโปรเจกต์เพราะว่าถ้าเกิด เราเซฟเป็นโปรเจกต์ไว้ คราวหน้าเราสามารถมาแก้ไขได้นั่นเอง นะครับ เราก็มาเซฟเป็นโปรเจกต์กันดีกว่านะครับ ด้วยการกด Alternate F Freelance นะครับ
New Control H N.
ก็จะบอกว่า New Control นะครับ แล้วลองเลื่อนลูกศรล่างลงมาครับ
Open Control H O.
Open
Recent Files Sub Menu F. Close Control H W C.
เลื่อนลงมาเรื่อยๆ
Save Project Sub Menu.
Save Project Sub Menu นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนลูกศรขวาเข้าไป
Save Project Control H S.
นี่ครับ เราสามารถกด Ctrl S ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาอีกเขามีอะไรบ้าง
Save Project S.
Save Project As นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีก
Backup project B.
Backup Project
Save project Control plus S.
อ่ะ เราจะ Save Project กันนะครับ Enter ตรงนี้
Warning dialog Save project is for an Audacity project not an audio file จุด For an audio file that will open in F use export จุด Don't show this warning again check box not check.
เขาก็จะบอกว่าเขาจะไม่เซฟเป็นไฟล์เสียง หรือเป็นไฟล์ MP3 อะไรต่างๆ ไม่ใช่นะครับ เป็นการเซฟเป็นโปรเจกต์เพื่อคงต้นฉบับไว้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะอธิบายนอกเหนือจากเขาอธิบายไปทีหนึ่ง แต่มันก็นอนอยู่ในปัญหานี้นะครับ และถ้าเกิดเราไม่อยากให้เขาเตือนครั้งหน้า
Don't show this warning again check box focus not check.
เราก็สามารถเช็คไว้นะครับ
Check.
ผมไม่อยากให้เขาเตือนครั้งหน้านะครับ แล้วก็แท็บไป
OK button.
โอเค กด space bar ไป
Save project B title greater dialog file name colon file name colon combo box colon edit alt plus n blank.
ผมก็จะพิมพ์คำว่า TES พิมพ์คำว่า TES ไว้นะครับ แล้วก็ Shift Tab หาที่เซฟได้เลยครับ
Folder list folder list Toolbar folder list folder list Audacity box folder list.
ผมจะเซฟไว้ใน Audacity ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ใน Document ของผมนะครับ พร้อมแล้วผมก็จะไปเซฟได้เลยครับ แท็บไป
Head file name colon save as type colon save button alt plus
เซฟ
S T tag view table tag 1 not selected.
เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะ Alt F4 ออกมาได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เซฟเป็นโปรเจกต์เอาไว้นะครับ คราวหน้า เราจะมาเรียนรู้วิธีการตัดต่อ และ Export เป็นไฟล์ MP3 กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ